เป็นหุ้นจบรอบอีกหนึ่งตัวครับ LIT แอล ไอ ที ดูภาพใหญ่ก่อนครับ มันก็เห็นได้ทั้งหมดแล้ว LIT เข้าตลาด แนวรับอยู่บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ใช้เวลา สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ประมาณ สามสี่ ปีขึ้นไปทำไฮสูงสุดอยู่ สิบสองบาทเจ็ด ปรับฐาน circuit breaker ลงมาจบรอบที่ราคา สอง บาท จบรอบสวยครับ เพราะไม่หลุดบาท เจ็ดสิบห้า ครับ ตอนนี้ rebound ไปราคา สี่จุดเก้าสี่ เรามองที่ปรับฐานล่าสุดคือ สอง บาทครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดตามวิชาเดิมของผม ตีให้เข้ามาใกล้ สอง บาทที่สุด อย่าให้มันค่อมกันนะ ปรับเป็น time frame day นะครับ ดูว่ามันค่อมกัน เออ มันค่อม มันค่อมนะครับ มันค่อมเราต้องปรับให้มันไม่ค่อมก่อน ปรับเส้นบนให้มันอยู่กันก่อน แล้วเส้นนี้ก็ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ High ต่อ High นะครับ แล้วไล่มาดูว่ามันใช่หรือเปล่านะ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า หุ้น LIT เนี่ย จะขึ้นจริงๆ สามบาทห้าสิบ และเบรกจริงๆเนี่ยจะประมาณ สี่บาท สี่บาทห้าสิบ ครับ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า โอ้ย สามบาทห้าสิบ ก็ขึ้นแล้วนะครับ มองขึ้นแล้วนะครับ หุ้นตัวนี้เป็นจบรอบสวย ผมถึงเอามาคุยนะครับ แล้วก็ทำคลิปขึ้นมานะครับ หุ้น LIT ตอนนี้เป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว คนที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่น่าจะเริ่มมองออกแล้วว่าขาขึ้นขาลงมันดูยังไงนะ เราวัดกันที่ Time Frame Day นะครับ แต่อย่าลืมเรื่องจบรอบนะ ให้หุ้นจบรอบดีๆก่อนนะครับ แล้วค่อยมาวัดขาขึ้นที่ Time Frame Day โดยใช้เส้น สองร้อย วัน หรือเส้นเทรนเส้นกดตามที่คุณถนัดนะครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับแรกอยู่ที่ สี่จุดสามสี่ แนวรับสอง สามจุดแปดแปด ไม่ควรหลุดนะครับ แนวต้านแรกอยู่ สี่จุดหกแปด แนวต้านที่สองอยู่ สี่จุดเก้าสี่ ครับ ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ ในด้านธุรกิจ เดี๋ยวผมจะแนบลักษณะธุรกิจแล้วก็ งบมาให้ดูนิดหน่อยครับ ผมเคยดูไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็ก็น่าสนใจอยู่ มันน่าสนใจตอนจบรอบด้วย แล้วก็ธุรกิจไม่ได้ขี้เหร่ด้วยเนาะ และกำลังเป็นขาขึ้นด้วย มันดีตรงนี้นะครับ อาจจะเก็บในช่วงตลาดย่อช่วงนี้ได้ครับ ตลาดย่อช่วงนี้เป็นโควิด รอบ รอบที่สามเนาะ รอบที่สามหรือรอบที่สองนั่นแหละผมจำไม่ผิด ที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ครับนะครับ ตลาดตอนนี้ก็ เตี้ยลงเรื่อยๆแล้ว ลงมาน่าจะห้าสิบจุดได้แล้ว แต่เราเราก็มองว่าอย่างน้อยๆเขาย่อก็ ก็น่าจะมีร้อยจุดนะครับร้อยจุดเนาะจากพันหกก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาครับ ไม่ย่อเลยก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะนะครับ สรุปแผน LIT ครับ แนวรับ สามจุดแปดแปด กับ สี่จุดสามสี่ สองแนวรับนี้ไม่ควรหลุดครับ เพราะเส้น สองร้อย วันอยู่ที่ สามบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์แล้วนะ ห้ามหลุดเส้นสีม่วงเด็ดขาดนะครับ แนวต้าน สี่จุดหกแปด และ สี่จุดเก้าสี่ ครับ เบรกผ่านไปได้ก็ เจอกันที่ หกบาทสิบห้า สตางค์ก่อนครับ อันนี้รอบแบบว่า รอบกลางๆยังไม่ใหญ่นะ ยังไม่ใหญ่นะ ให้ดูไปก่อนนะครับ แผน LIT ก็ประมาณนี้ครับนะครับ ตอนนี้ก็พยายามปรับพอร์ตนะว่าเอาตัวไหนที่แบบ เอาเข้าพอร์ตที่มันแน่นๆเลย แล้วก็ถือจำนวนเยอะๆหน่อยนะครับ ครับ อย่าใช้ จำนวนหุ้นเยอะแล้ว จำนวนพอร์ตน้อยนะครับ ตอน run trend ขึ้นไปเนี่ยมันจะ มันจะได้เปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้กำไรครับ มันได้แต่เปอร์เซ็นต์บวกนะ แต่กำไรจริงๆในตัวกำไรจริงๆมันจะน้อยนะครับ ก็ก็วางแผนกันดีๆนะครับ โอเคครับ จบแผน LIT ครับ